CGN Thai.
ให้เรามาร้องเพลงเล่าเรื่องราวในพระคัมภีร์กันเถอะ Go Go Bible Song Go Go
เอาแต่หลอกลวงผู้คนโดยคำพูดโกหก ให้เรามาจับดาเนียลโยนเข้าถ้ำสิงโตกัน หลอกลวงพระราชาโดยคำพูดโกหก ให้เรามาจับดาเนียลโยนเข้าถ้ำสิงโตกัน ข้าคือดาเนียลข้ารักศรัทธาองค์พระผู้เป็นเจ้านายกดาเนียล
ข้ารักพระองค์ พระเจ้าของข้า
ข้ามีความจำปัญญาดีข้าคือดาเนียลพระเจ้าเป็นกษัตริย์ของข้า
พระเจ้าทรงเป็นกษัตริย์ของข้า
ไม่ว่าทุกข์แค่ไหนข้าไม่อาจทิ้งความเชื่อได้ เอ้ยเจ้านั่น เอาแต่หลอกลวงผู้คนโดยคำพูดโกหก ให้เรามาจับดาเนียลโยนเข้าถ้ำสิงโตกัน หลอกลวงพระราชาโดยคำพูดโกหก ให้เรามาจับดาเนียลโยนเข้าถ้ำสิงโตกัน ข้าคือดาเนียลข้ารักศรัทธาองค์พระผู้เป็นเจ้านายกดาเนียล
ข้ารักพระองค์ พระเจ้าของข้า
แม้ถูกโยนเข้าในถ้ำสิงโตองค์พระเจ้าจะคอยปกป้องดูแลข้า
พระองค์ได้ทรงปกป้องข้าพเจ้า
แม้ถูกโยนเข้าในถ้ำสิงโตองค์พระเจ้าจะคอยปกป้องดูแลข้า
เป็นไปไม่ได้
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการ เพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไป ด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเรา อาสาตัวในการรับใช้ และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ